สวัสดีครับ ครั้งนี้เจอกันครั้งแรกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา review โปรแกรมนะครับ ที่ผมใช้ในชีวิตประจำวัน โปรแกรมนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการแพทย์โดยตรงนะครับ แต่ก็ทำให้ชีวิตเรา สะดวกสบายมากขึ้น นะครับ เรามาดูโปรแกรมนี้กันได้เลยนะครับ อันนี้เปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Samsung S3 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดรหัสล็อกก่อนนะครับ ปลดมาแล้วนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ คือโปรแกรม Pocket Informant นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ซึ่งมี ในทั้ง รูปแบบของ Android นะครับ แล้วก็ iOS นะครับ ก็มี นี่นะครับ ติ๊กเข้าไปเลยนะครับ โปรแกรมนี้นะครับผมใช้ยังไงนะครับ โปรแกรมนี้ก็คือโปรแกรม Organizer ธรรมดานั่นเองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องปฏิทิน ซึ่ง ผมว่าในบุคลากรทางการแพทย์ของเรานะครับ ก็มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นประชุมนะครับ ออกตรวจอยู่เวรนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยสามารถ ทำให้เรา จัด category ของกิจกรรมต่างๆได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวขออันนี้คือเดือนนี้นะครับ เราไปดูเดือนอื่น ผมเริ่มที่มกราคมปีหน้านะครับนี่ตอนนี้ยังโล่งๆนะครับ คือแปลว่า schedule ผมยังไม่มีนะครับ ถามว่าใช้ได้สะดวกกว่า แบบธรรมดายังไง คือเราสามารถเซตสีได้นะครับ ตาม category ยกตัวอย่างนะครับ เช่น วันที่ 1 มกราสมมุติว่าผมอยู่เวรนะครับ ผมก็ติ๊กไปปึ๊บ มันจะขึ้น New event new task แล้วก็ open in day view นะครับ ผมก็กด New event ปึ๊บ พอกด New event นะครับ ก็จะ ขึ้นหัวข้อที่ subject นะครับ date start นะครับ วันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ end date หรือว่า all day นะครับ ซึ่งเราก็สามารถใส่ตารางนัดของเราได้นะครับ แต่สิ่งที่สะดวกนะครับ คือสามารถเราเพิ่ม template ได้ template คือปุ่มนี้นะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น template ที่ผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เช่น Cesarean section มี conference นะครับ มีคนไข้เคสต่างๆนะครับ มาดูกัน ถ้าสมมุติว่าเราจะสร้าง template ใหม่นะครับ ก็กดที่ตรงนี้ปุ๊บ สมมุติ template อะไรเราก็สามารถเลือกได้นะครับ template นี่หมายถึงว่าครั้งต่อไป เรามาเลือกกดแค่ template โปรแกรมก็สามารถลงรายละเอียดให้เราได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างเช่นสมมุติวันที่ 1 นะครับ ผมต้องอยู่เวรผมก็ติ๊ก on call นะครับ on call ward ปุ๊บ นี่ on call ward ผมได้เลือกนะครับ ซึ่งผมเลือกสีเหลืองด้วยนะครับ category เนี่ยสามารถเลือกสีได้นะครับ ผมก็กด save ปุ๊บ แค่นี้นะครับ วันที่ 1 ผมก็ขึ้นแล้วครับ สีเหลือง นะครับ หรือว่าวันที่ 5 ผมอยู่เวรด้วย ผมก็ติ๊กปุ๊บ กด New event แล้วกด template เหมือนเดิมนะครับ เลือกที่ on call ปุ๊บ กด save แค่นี้ผมก็ ขึ้นแล้วครับ ว่าผมอยู่เวรวันไหนบ้าง อันนี้ก็คือการทำงานที่สะดวกรวดเร็วโดยการใช้ template ของโปรแกรมนี้นะครับ หน้าจอที่ผมเปิดให้ดูวันนี้คือเป็น แบบ Month View นะครับเปิดแบบ Day View ก็ได้ อันนี้ก็คือ Day View นะครับ ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เรามาดู Month View กันต่อนะครับ สมมุติว่าวันที่ 11 ผมมีกิจกรรมใหม่ที่ต้องทำนะครับ ส่วนใหญ่ผมทำเป็นบันทึกเป็น template หมดแล้วปุ๊บแล้วก็กดนะครับ วันนั้นต้องออก OPD Menopause นะครับ ผมก็กด Menopause ไปปุ๊บ แล้วก็กด เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นสี ซึ่งเวลาลงตารางเวรหรือว่าเปลี่ยนตารางเวรเราก็จะทำได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้การใช้กระดาษเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้ว ไม่งั้นก็ต้องขีดฆ่ากันมากมายนะครับ เวลาเราแลกเวรกัน ก็วันนี้นะครับผมก็ขอรีวิวโปรแกรมคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าท่านใด สนใจโปรแกรมนี้ผมว่าก็หาได้นะครับ ทั้งใน iOS นะครับ หรือว่าจะเป็นของ Android ก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ